สวัสดีวันเสาร์สายๆนะคะ
ออกไปได้ออกอันนี้ออกไปได้เราก็ไปได้
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ พวกเราก็เลย ไปเที่ยวสวนส้มใกล้ๆบ้านนะคะ อยู่บนภูเขาค่ะ ขับรถจากบ้านก็ไม่ถึง 15 นาทีนะคะ ก็ถึงแล้ว ภูเขานี้เนี่ยก็ พอถึงเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะมีซากุระให้ชมด้วยนะคะ แล้วก็การไปเที่ยวสวนส้มวันนี้เนี่ยได้ความรู้ใหม่เยอะแยะเลยค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
จ้ะอีกก็ <laughs> วิ่งยังไงฮะจ๊ะ วิ่งตลกจังเลยไป โอ้ ต้นนั้นต้นกีวีใช่ปะเห็นปะล่ะ น่าจะ อืม
かわいい。
ババ。หยุดแล้วรู้ไหมคะ จะเข้าไว้
パパ、ちょっとあっちこっち。
น่ารัก
え？
อ้าว
押してる。 <laughs> 俺もそうか。頑張れ。頑張れ。
เข้าไปช่วยเหรอจะไปช่วยเลยไป จะไปช่วยเลย
すごいね。
すいません。ไปดิ ไปดิไปดิไปดิ
จุดแรกที่จะต้อง มาก็คือจ่ายตังค์ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิ แล้วก็มีขวดแอลกอฮอล์วางไว้เรียบร้อยเลยค่ะ
いただくような形になってしまうので、
すいません。ちょっと髪の毛ごめんね。
時間余裕があるのであれば、
ありがとうございます。
そのくらいの方が逆に空いてはいるんですけれども。
予約
はい。
こちらになってますけど。
はい。はい、よろしくお願いいたします。
お土産がなければ、
はい、どうも。
大人が良い。お土産付きじゃなければ。
あ、はい、さつまいもが今年ちょっとあんまりよくできてなくて、もしかしたら月曜日ない可能性もあるんですけれども、はい。
そう、このね、袋に。ちょっと歩くんですよ。
あ、300円のお返しになります。ありがとうございます。
こちら袋持っていただいて、
こちらになります。
また帰りこちらジュース絞って飲みますんで。ナイトメンって書いてあるところなんで、そこを道ちょっと行っていただいて15分ぐらいで、食べ放題ですから、たくさん食べて、短く切って。
足元冷えてる。
อือฮึ
ช่วงระหว่างทางเนี่ยที่ใช้เวลาเดิน 15 นาทีเนี่ยก็จะเป็นป่าสงวนนะคะ แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะมี พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่ให้เด็กได้ศึกษาพวกสัตว์พวกอะไรต่างๆนะคะ ไว้คราวหน้าจะพาไปเที่ยวนะคะ
จ้ะไป
生き物が入らないようにしてる。
โอ้ ฮะ อืมไป
すごい眩しい。
โอ้
受付から遠いのってちょっと地獄だ。
โอ้โห ดู
綺麗は綺麗。
อืม ชีเซนกัน
うん。
ธรรมชาติ พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติ โอ้ โอ้ฟูจิซัง
まだ
อืม
まだ行くよ。
はい
どうか神さんに進化し
โอ้ นี่
目で赤い実。
สวยอ่ะ หืม อืมนี่อย่างเงี้ยอร่อยลูกเป็นๆโตโมต้องจับอย่างนี้ลูกต้องเก็บอย่างนี้ลูก
甘い。
อ๋อเหรอลูกที่อันใหญ่ใช่ปะลูกใหญ่ใช่ปะ
うん。
อืม
ある右手やだの。
อืม อืม ใช่ไหม อืมเอาลูกเล็กๆลูกนี่นี่นี่ลูกนี้ลูก นี่เห็นมันแป้นๆอ่ะลูกเออแป้นๆโอเค อืม
なんで
โอ้ เก่งจังเลย เสียง
母ちゃん、これ覚えてね、切ったとこ。
อืมทำอย่างนี้เหรออืม
母ちゃん、それ忘れてた。
เหรออืม แม่ไม่รู้อ่ะเนาะ
さっき説明されたでしょ。
เหรอ
そしたら怒られるよ。
อืมถ่ายรูปเฉยๆลูก โอ้ยใหญ่มากเลยอ่ะ ดกมากๆเลย ป้ายขาวๆนี่คือเขาซื้อไว้ ของใครของมันนะคะเขาจะเขียนชื่อไว้ เขาจะขายเป็นต้นเลยเนี่ย ที่เมืองไทยถ้าทำได้อย่างนี้ก็ดีเนาะ ซื้อหนึ่งต้นของใครของมัน เป็นไอเดียที่ดีมากเลยเนี่ย อืม อืม อุ้ยถอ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 ย <coughs> อืมอุ้ยอ่ะจัดใส่ อืม โอ้โหเก่ง
あー、緑だ。
ไม่เป็นไรหรอก
お、これも。双子。
โอ้ สวยสวย
このまま入れちゃっていいの？うん。
แต่ถ้าฮารุจังจะใส่แบบนั้นมันใส่ได้น้อย ไอ้อ่ะจับตัดอันล่างก่อนให้พ่อจับให้แม่จับให้มา ใส่ให้ อ่ะตัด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 ไม่หรอกฮารุจังเห็นแมง โอเค จะอีกก่อน เดี๋ยวแม่เช็ดให้ให้ไปละ มาตัดอันนั้นต่อ โทโมนี่ถึงปะ เดี๋ยว ถึงปะ ออก เดี๋ยวให้จ้ะ
うん、どこ？
อืม
目切んの？
ตรงนี้สวยหมดอ่ะ อ๋อ อ๋อสวย ต้องเอาหลายๆลูกสิลูก เออให้จ้ะ เอาแม่กินโอ้ย ยุ่งจังเลย เอาตัวแม่จัง
いっぱい人いいんだけど。
ตัวโมระวังกิ่งมันเข้าตาลูกนะเห็นไหม ตรงหน้าหนูอ่ะมันมีกิ่งอ่ะ เอาไหมแม่มา เอาไม่ถึง
すごいです、すごいです。こっちの方がいいわ。
ตัวโมพ่อหนักนะ
パパ、もう一回ともくん振り落としちゃうかも。
อ่ะ
やったー。おいしい。
ฮาจังหลังงอเลย ฮาจังมือไม่กล้าเอามือออก ไม่เป็นไรหรอกฮาจังระวังกิ่งนะเอดะเอดะ
おんぶしてる人っていないんじゃない？お母ちゃん。
はいฮาจังกลัว
まだもう一個取る？
อ่ะจะให้
おんぶすればいいんじゃないって考えついた人ともしかいないんじゃないね。
ฮาจังหลังไม่เป็นไรพ่อจับอยู่ อาจัง
上のちっちゃいやつ。
ไม่ถึงพ่อไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงพ่อไม่ถึง
両手伸ばせば届くよ。
じゃあちゃんこれอันนี้ให้ อาจังจะตัดละ อืม
手で抜いたな俺。
ถ้าใครไปสวนส้มนะคะ แนะนำให้ใส่เอี้ยมไปนะคะ ดูพ่อข้างๆนะคะ เขาจะเตรียมตัวมาดีเลยค่ะ
อืม หวานเหรอ
これなんか
กินเยอะเกินจนไม่รู้ว่าอันไหนหวานอันไหนเปรี้ยว อืม หวานหวานหรือเปล่าตะมอน
色が透き通ってる。
อืม ไหน ไหน เหรอ อืม งั้นก็เอาลูกใหญ่ๆไปบ้าง จ้ะเอาโตโมคุงปิ้ง
気をつけてあげてくれてあげて、ジュースそこで。
อ่ะはい
できるんで。
はいうん。うん。
え、やば、急。
อาจจะรอพ่อนะแม่ว่าตรงนั้นมันน่ากลัว
ともかパパが乗らないとこれ春が落ちちゃう。
อ่ะพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
大丈夫大丈夫大丈夫。
พ่อมาแล้วรอแป๊บนึง
パパのパパ。
いいよって
え、
怖いโตโม่ไหวเหรอโตโม่เอากระเป๋าแม่แม่มาเอากระเป๋าแม่แม่มา โตโม่ระวังหน่อย
カメラ入ってるからね。
โน่นนะฮารุจังยังต้องไอ้นี่เลย
滑れないじゃん。
โอ้
ニニと滑ってあげて。
อ้าวพ่อพ่ออ้า อ้าやめな
ソリがなくても滑るってこと。
ちょ
急
すごいです。
すぎ。
โตโม่
やばいかも、これは。
止めてくれるって。
もうや、ともやめよ
もう一回やる。
う。でもはるちゃんみたいになっちゃうよ。
念のため。
とも足長くする。
待ってね。
前のお兄ちゃんが。
とも足足足足足。ああ。
もうダメだ、ここは。だってあそこのボコがある時点であそこは行くもん。
ダメじゃあめてまたやめてちょっと
もうやだ。
เอ๊ะไปอีกเหรอ แม่
トマ君があるんだ。
แม่แล้วใจหาย ไม่อะ เป็นไงบ้างโทโม วันตรงนั้นอะ control ยากจังตรงนั้นอะ ไม่ไหวไม่ไหวโมใจหายใจคว่ำไม่เอาอะ
でもおもろい。
おもろいおもろいおもろいけど怖いよน่ากลัวไหนบอกว่ารู้ไอ้นี่แล้วไงรู้เทคนิคแล้วไง
母ちゃんもうやばい。
เออพอแล้วพอแล้ว
もう一回もうやりたい。
เอ๊ะพอแล้วมั้ง
あと一回、これ。
อาจจะ อีกครั้งเดียวนะ
うん。
อาจจะครั้งเดียวนะโมเออ
あと一回お願いします。
โอ้โทโม โอ้ โอ้ ดูแลดูแลโอ้เก่งแล้วเก่งแล้วรู้แล้วนะว่าต้องทำยังไงต้องจับข้างๆเหรอ
うん、
อ่า
こうやってね。
อ่าอ่ะ
誰もいないからいっか。
อืม
こうやってね。
อืม balance นะให้ balance ทรงตัวก่อนนะอืมโอเค
あまりね、
อืม
傾けると曲がるんだけど、
อืม
そうすると、全てがグーって
อืมเพราะ
回転し、首折れちゃう。
แน่โทโมฮารุคุงเขาจะนี่อีกครั้งหนึ่งอ่ะแม่ว่าหนาวแล้วนะ <laughs> แม่ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากหัวเราะอย่างเดียว โอ้
母ちゃん、今の面白かった。
เออดีกว่าเมื่อกี้ ทรงตัวได้แล้วทรงตัวได้แล้วเก่งเก่ง
こういう感じでもう。
เก่งขึ้นแล้ว
ただ見るだけでいい。
一回飲んだでしょ。一回飲んだ。ちょっと待って。
絞った時にあれじゃん。
飛んでた。さっき飛んだ、葵くん。
飛んだの？
あれ？
ปิดเบาๆเลย อืม โอเคเสร็จยัง
取るよりもソリーやった方がいいね。やっぱりここの消防車。
จบแล้ว มีการ กินส้มเป็นเรื่องเล็กนะ เรื่องเล่นเรื่องใหญ่ เด็กเนาะเด็ก